ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมตอนนี้อยู่กับเกมที่ทุกท่านนะฮะหลายคนรู้จักนะครับ นั่นก็คือเกม เอ่อ อะไรนะ
出会いもあれば別れもあるなんて誰かが決めた季節にまたねと大きく手を振ってさよならじゃないこと確かめ。
วางระเบิดนะครับผมภาคเจ็ดนะฮะ ภาคภาคเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ Bomb-It นะครับผมพอดีมันเขียนเกมวางระเบิดแล้วมันขึ้นภาคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ ก็เลยกดภาคล่าสุดไปพิมพ์คำว่าเกมวางระเบิดแปดนะครับผม แต่มันขึ้นให้ถึงแค่เจ็ดผมก็เลยเอาภาคล่าสุดเนี่ยนะเอาล่าสุดเลยนะครับ มาดูกันว่าเล่นไงอ๋อมี story ด้วยว้า Bomb-It Sport Meeting yeah ทุกคนมาชิงรางวัลถ้วยรางวัลกันเถอะ เราเริ่มจากหมวดแรก อ่า player หนึ่งคน เอ่อ เลเวลห้า โอเค easy ก่อนนะกันนะฮะ เออ มีให้เลือกตัวด้วยนะครับผม ผมเขียวเนี่ยแหละครับ สตาร์ทเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว้าการวางระเบิดก็คงยังเป็นเหมือนเดิมมั้ง ใช่ใช่ใช่เหมือนเดิมเป๊ะเลยฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เราก็แค่ระเบิดไปเรื่อยๆฮะ แล้วหาของนะครับผม อะไรขึ้นนะอ๋อ ชิลอย่าขอบคุณครับ โอเค มีคนหนึ่งตายไปแล้วตะกี้ผมลืมสังเกตเนาะ โอ้ เขามีพลังไฟเนี่ย เขาก็เอาไฟเนี่ยแหละ แอะเอาตะกี้โดนเหรอ โอ้ ฟุกจะชัดเลย โอเค เราขอหาของก่อนนะฮะ เอาเดินมาเอง ควายแท้ๆไปนะครับผม เอ๊ะแล้วก็ทำลายเหมือนเดิมฮะ step เดิมเราก็ทำลายไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อหาของนะครับ อ๋อ เราได้พลังไฟครับ แต่เราขอยังไม่เก็บนะครับ เพื่อเราจะเก็บไว้เวลาไปฆ่าคนอื่นนะฮะ อ่า มันมีกับดักด้วยนะฮะ โอ้ยถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีเยี่ยมนะฮะ ระเบิดได้สองเลยใช่ไหม เอ้า ไปหายเลย ไปแล้วครับ กูวิ่ง โอ้โอ้ได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะหนึ่งอย่าง โอ้เป็นอะไรที่โหดมากครับ นี่เนี่ยยิงอีกรอบฮะ ชนะง่ายๆฮะ ออกมาไหมโอ้ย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  What the fuck is it มึงเล่นอย่างงี้กับกูใช่ไหม อ้าวเท่านี้โอ้โหพลังแม่งโหดมากฮะ กูต้องหนีให้ทันใช่ไหมเวลามีคนใช้อะไรอย่างงี้เป็นไหมผมนึกว่าอันที่ผมได้ตะกี้เป็นพลังเดียวกันกับตะกี้นะ เรียบร้อยฮะหนึ่งถ้าไม่ใช่พลังตะกี้รู้สึกจะเป็นพลังที่เอาไว้ฆ่าคนนะฮะ ระเบิดมา ระเบิดเออค่อยๆค่อยๆระเบิดมา โอ้โอ้ fail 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 no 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 โอเค เราได้ปืนเลเซอร์แล้วครับแล้วก็พร้อมที่จะบู๊ตลอดเวลาจังหวะนี้ เอ้า อู้มันยิงแล้วมันระเบิดมันระเบิด เอ๊ะมันรู้ตัวว่ะเอ้าขวาเอง bye bye เอายังเหรอ ยังยังไม่หมดพลังไปเอาของก่อน แล้วผมก็จะเดินไปหาเขา เรียบร้อยใครชนะกูแพ้เหรอเออไม่เป็นไรครับอ่าเรายังไปต่อได้ฮะมาค่อยๆวางระเบิดไปเรื่อยๆลูกกระสุนระเบิดให้เยอะครับเลือดเยอะๆนะจ๊ะหาของฮะจังหวะนี้ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมีคอนนะครับผมอ่าคนที่มีคอนเราไม่อยากเข้าใกล้เขานะฮะเอ้าเอ้าคอนหมดแล้วนะครับมาฮะ อุ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเคเรา เมื่อกี้เราเผลอเราเราเกือบตายนะฮะ โอเคโดนอีกดอกครับน่า ฆ่าไปสองศพครับ เรื่อยๆฮะเขาจ้องที่จะจัดการเราแล้วแต่เราก็ไม่ยอมเราครับผมอ่าตอนนี้เราพร้อมที่จะไปจัดการเขาแล้ว อาวุธอาจจะกากๆนะ โอ้ย ไม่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 มันมันวางอะไรสองลูกเกือบตายเนี่ย โดนฮะขวางทางซะขนาดนั้นไม่รอจะไอ้หนูไอ้อู้อู้ อันตรายวะโอเคด่านด่านแปลกๆครับเอาหมีระเบิดไม่ได้เหรอแล้วไอ้จรวดอันตรงกลางนั่นคืออะไรฮะ โอเคโดนโดนหนึ่งคนครับอันนั้นคือเขาโง่ไปโดนเองหรืออะไรไม่มั่นใจนะโอเคไอเทมระเบิดครับ โอ้ยของผมโอ้พลังอะไรสักอย่างครับทำไมเหลือสองคนแล้วเหรอก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ โอเคครับโดนเต็มๆฮะมันคือพลังอะไรสักอย่างแหละแต่ผมเคยเห็นเขาใช้ไปแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วรู้สึกจะมีอะไรมาใหม่นะฮะอ๋ออู้ ปืนไปฆ่าคนก่อนครับโอ้ยเราพูดเหมือนชั่วเลยเนาะฆ่าคนก่อนนะตัวเองมันเป็นอะไรมันชอบสปินเหรอตัวนึง เรียบร้อยครับโดนไว้หนึ่งดอกเย่มาสิไอ้หนูเอ๊ไม่มาเหรอเรารอเจ้าอยู่ ครับผมโดนไปแล้วสองคนนะครับอ่าวันนี้เรามามืดฮะไอ้สปินนี่คือสปินเพื่ออะไรฮะ เรียบร้อยครับเลเซอร์หนึ่งทีดับอันนานะจ๊ะ เย้ตอนนี้เราได้แชมป์นะครับผม และเราก็เป็นแชมป์แล้วว้าวได้ที่หนึ่งนะจ๊ะโอเคสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับเกมอะไรแล้วก็ต้องมารอชมกันอีกทีนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe like แชร์และก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไปจ้า
出会いもあれば別れもあるなんて誰かが決めた季節にまたねと大きく手を振ってさよならじゃないこと確かめ。